เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ สดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนะคะ กับ Isuzu d-max นะคะ หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสูงแล้วนะคะ พี่ๆเป็น Highlander นั่นเองนะคะ เปิดราคาค่าตัวที่เพชรยนต์ตั้งไว้นะคะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะพี่พร้อมโปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย รถคันนี้นะคะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะ พี่ๆ ใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตามไปชมในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันอันกระบะมือสองนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะทุกยี่ห้อนะคะ ที่จะมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกัน อยู่กันเช่นเคยค่ะกับ Isuzu d-max ช่วงนี้อันอันจะเอา Isuzu d-max มาให้ดูเลยนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลยนะคะพี่ๆใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะเข้ามารถสภาพเดิมๆที่ได้มาเรายังไม่ได้เก็บงานใดๆนะคะพี่ๆเอามาให้ดูก่อนว่าสภาพรถนางฟ้าขนาดไหน เราซื้อเข้ามาขายนะคะพี่ๆเราเอาเข้ามาขายให้พี่ๆเราคัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะยังไม่ได้จัดทรงยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดทรงเก็บความรายละเอียดให้นะคะ รับรองสวยกว่านี้แน่นอน อันนี้ก็คือเอามาให้ชมเลยนะคะรถซื้อเข้ามานะคะรถ ซื้อเข้ามาเมื่อเช้าเลยนะคะรถเอามาเมื่อเช้านี่เองนะคะพี่ๆคันนี้นะคะ Isuzu d-max นะคะ หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ เป็นตัว Highlander นะคะพี่ๆตัวสูงนะคะ คันนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะโฉมหน้าโฉมตาก็จะประมาณนี้ คันนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะพี่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ คันนี้เนาะสวยมากพี่ๆดู อันนี้คือรถเดิมๆที่เอาเข้ามานะคะพี่ๆยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะคะ อาจจะมีความแบบ อ่ะ มีความมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะคะ อันนั้นไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราเคลียร์ให้เราจัดการให้นะคะ ช่าง service ของเรานะคะ ครบทุกวงจรอยู่แล้วนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องความสวยงามความสะอาดของรถนะคะ ครบวงจรเราจัดการให้นะคะ มาดูที่คันนี้กันก่อนดีกว่าพี่ๆคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไป หนึ่งจุดเก้า Z เนาะเป็นตัวปี สิบแปด นะคะจุดสิบเก้า เด้อ คันนี้สวยงามมากให้พี่ๆดูตรงนี้ก่อนนะคะ แม็กก็เปลี่ยนแต่งมาแล้วนะคะพี่ๆอันนี้น่าจะมีแค่แม็กแต่งมาแหละนะคะ นอกนั้นก็เดิมๆนะคะ รถสี่ประตู สวยๆ สภาพเกรด A นะคะ คัดมาเลยนะะไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้นะ พี่ตัวนี้เป็นหลอดโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่าจะมี ขอบที่เป็นโครเมียมนะคะ ตัดมาตรงนี้นะคะ เพิ่มดีไซน์มาถึงกระจังข้างหน้าเลยนะคะ พี่ๆหลอดโคมไฟโปรเจคเตอร์ หลอดฮาโลเจนนะคะ ไฟตัดหมอกนะเนี่ยคือรถสภาพเดิมๆที่เอาเข้ามานะคะ พี่ๆคันนี้เดี๋ยวเราเก็บจัดการให้ เดี๋ยวเราไปแปลงโฉมน้องนะคะ ขัดผิวขัดฉวีวรรณก็จะสวยงามขึ้น อันนี้ไม่ต้องห่วงนะ เราจัดการให้นะคะ อันนี้คือกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นหน้าเหมือนหน้า Minor Change นะพี่ๆ เป็นกระจังหน้าสีดำเมทัลลิกนะคะ หรือว่าสีดำเงานั่นเองนะคะ โลโก้อีซูซุนะ สีเงินนะคะ พร้อมพื้นสีดำเหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะพี่ๆ สภาพคือนางฟ้ามาก อันนี้รถคือ รับเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะพี่ๆอันนี้มาถ่ายให้ดูกันว่ารถที่รับเข้ามาเราคัดเกรดมาแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราไปแปลงโฉมเขาแค่นั้นสวยหล่อครบดุดันเลยคันนี้นะคะ โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆล้อแม็กยางนะคะยางปีสิบแปดนะคะพี่ๆใช้งานได้อีกปีสองปีเลยนะคะยางนะ แม็กขอบสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อกันรถเดิมๆเป็นยังไงอันนี้คือที่เพิ่งเอาเข้ามาให้ชมเลยนะคันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แต่งตัวเลยมาถ่ายให้ดูกันก่อนนะให้พี่ดูซุ้มล้อนี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะซุ้มล้อเดิมนะคะล้อเดิมโรงงานนะคะพี่ๆไม่มีการ ตัดตอนใดๆนะคะไม่มีการตัดแต่งมาเลยคันนี้เดิมๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราถ่ายเสร็จก็จะพาน้องไปอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะ กระจกเป็นกระจก พับไฟฟ้าในตัวนะคะมีไฟเลี้ยวมาในตัวเหมือนกันนะคะตัวนี้สามารถกดปรับได้ในฟังก์ชันในรถได้เลยนะคะพี่ๆตัวนี้เป็นตัว Highlander เนาะ นี่สติกเกอร์อ่าโลโก้ยังอยู่เห็นชัดเจนครบทุกตัวนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นมือจับโครเมียมนะมือจับประตูโครเมียมนะคะพร้อมบอก รุ่นยี่ห้อรถนะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันก่อน อ่ะให้ดูชุดไฟท้ายด้านหลังนะแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในรถนะคันนี้นะคะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะตรงที่เปิด ฝาท้ายนะคะพี่ๆชุดโคมไฟนะคะชุดโคมไฟท้ายเป็นชุดหลอด แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะคะพร้อมไฟเบรกจุดที่สามอยู่ใต้ sport bar ตรงนู้นนะคะ นี่สวยดุดันนะคะพี่ๆกระจังอ่าขออภัยค่ะ กันชนหลังเป็นโครเมียมนะคะโลโก้ยุงอยู่ ชัดครบทุกตัวนะคะ แซด ดี ดี ไอ เนาะเป็นตัวสูงตัว Highlander นะคะพี่ๆสภาพด้านหลังก็คือสวยงามมากอันนี้เอามาให้พี่ๆดูกันก่อนนะรถเพิ่งเข้ามาเราก็จัดให้ชมเลยว่าสภาพเข้ามามันสวยขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราแค่ไปอาบน้ำขัดผิวให้เขาแค่นั้นแหละพี่ๆเอ้ย สวยงามมากคันนี้บอกเลยใครได้ไปนะลูกค้าคนไหนที่หารถสี่ประตูตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยเป็น Isuzu D-Max ราคากลางๆไม่แพงมากนะติดต่ออันเข้ามานะคันนี้เรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะทางเพจยนต์ของเรานะรถปี สิบแปดจุดสิบเก้า เราจัดโปรโมชั่นเครดิตดีลูกค้าเอาไปเลยฟรีดาวน์หรืออยากเข้าร่วมรถโปรโดนใจนะ ขับฟรีอีกเก้าสิบวันออกรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะจ๊ะพี่ๆอ่า ล้อแม็กพร้อมยางเราให้ดูนะเดี๋ยวเดินวนกันและจะพาพี่ๆไปด้านหน้านะ นี่เราให้ดูไปก่อนพี่ดูรถที่เพิ่งเอาเข้ามานะอยากให้เห็นมากจริงๆอ่ะอาบน้ำแต่งตัวก่อนก็ได้แต่อยากให้เห็นว่าสภาพที่เอาเข้ามาตอนแรกเลยที่ยังไม่ได้ขัดผิวยังไม่ได้ขัดตกแต่งเขามันเป็นยังไงอะเรายังไม่ได้เก็บงานอ่ะมันเป็นยังไงอันนี้คือเอามาให้ชมเลยว่าสภาพรถเดิมๆเดิมแท้มันเป็นยังไงมันสวยขนาดไหน ให้พี่ๆดูกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปอาบน้ำแล้วหล่อกว่านี้แน่นอนหล่อโหดดุดันไม่เกรงใจใครนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้านะคะพี่ๆ มาดูกันที่ด้านในนะ อยู่ที่ภายในกันแล้วค่ะพี่ๆให้พี่ๆดูหน้าจอเรือนไมล์ก่อนนะคะไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะพี่ๆการใช้งานน้อยนะคะ อันนี้ไมล์เดิมแท้นะพี่ๆไม่มีการกลับกอไมล์นะ อันนี้เราการันตีให้นะคะ พี่ๆเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ พี่ๆดูนะคะที่หน้าจอเรือนไมล์นะคะ รถปี สิบแปด นะ ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็คือสภาพสวยงามมากพี่ๆนางฟ้าเลยคันนี้อันบอกเลยหรูหราไม่เกรงใจใครนะ ดุดันไม่เกรงใจใครอีกต่างหากนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะพี่ๆ กดรับโทรได้ในตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น ปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะพี่ๆอ่าแอร์เย็นฉ่ำมากบอกไว้เลยนะพี่ๆอันนั่งอยู่ตรงนี้นะคะลมแอร์เย็นมาก พี่ๆคันนี้เป็นปรับกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ปรับออโต้นะคะ เปิดออโต้ลดออโต้นะคะ ปิดล็อกออโต้เหมือนกันนะคะ คันนี้คือสวยหรูครบครันมากไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วพี่ๆสภาพนี้คือสภาพห้องเครื่องนะ เดี๋ยวให้ดูสภาพห้องเครื่องทีหลัง เดี๋ยวเราให้ดูนะ สภาพห้องโดยสารคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามมากพี่ๆคันนี้ก็คือรถเข้ามาใหม่นะ ที่อนันต์มาถ่ายให้ดูเลย คือเข้ามาเมื่อเช้าแล้วมาหยิบหยิบมาจับ หยิบจับมาให้ดูกันนะคะ อยากให้เห็นว่าสภาพรถที่เข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้แบบจัดทรงจัดหล่อมันเป็นยังไง นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะคะพี่ๆ ตัวนี้สามารถกดฟังวิทยุได้โทรได้ในในหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มปุ่มลดปุ่ม เปิดเมนูได้นะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ปรับสีระดับอ่ะเดี๋ยวบอกตรงนี้นึงมีที่เสียบสาย ยู เอส บี ยู เอ เอ็กซ์ นะคะ เนี่ยแอร์ปรับสีระดับค่ะพี่ๆ อันนี้เปิดมายังไม่ได้เพิ่มเลยนะ ยังไม่ได้ปรับเลยเย็นมาก แค่นี้ก็เย็นแล้วอะค่ะพี่ ไม่ปรับแล้วนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ เกียร์ เอ็ม ที Manual นั่นเองนะคะพี่ๆ เบรกมือนะคะ ช่องวางแก้วน้ำเช่นเคยนะคะ เก๊ะเก็บสัมภาระนะคะ เดี๋ยวไปดูที่เก๊ะกลางกัน เดี๋ยวจะถ่ายห้องโดยสารภายในให้พี่ดูว่ามันกว้างขวางและหรูหราขนาดไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานของรถบวกสำเนารถนะคะ ตัวนี้เราเก็บไว้สามารถดูได้หน้า สิบแปด หน้า สิบหก นะคะ ภาษีพรบขาดเกินหรือเปล่า แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ภาษีระบภาษีพรบขออภัยค่ะ ภาษีพรบที่เพชรยนต์ของเราต่อให้นะคะ เอารถออกไปใช้งานได้เลยนะคะ พี่ๆ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ เดี๋ยวเรา รับประกันเรื่องภาษีพรบให้ไม่ขาดแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ เปิดราคาค่าตัวมานะคะ เพชรยนต์ตั้งราคาค่าตัวไว้ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้คันนี้นะ ติดต่ออันเข้ามานะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็นไลน์ก็ได้เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ ใน หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ในช่องนี้เลยนะ พี่ๆ เดี๋ยวให้ดูภายในนะ ดู สภาพมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากพี่ๆค่ะ อันนั้นอยากให้เห็นแบบด้วยตาตัวเองมาก อยากเข้ามาดูมาดูได้นะที่เพชรยนต์นะพี่ๆติดต่ออันเข้ามาเดี๋ยวพาเดินดูรถเลยนะคะ มีมากกว่า สี่ร้อย คันแน่นอนนะคะ กระบะมีให้เลือกมากมายพร้อมรถเก๋งนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อนะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งอ่าคนผู้โดยสารด้านหลังนะ อันนั้นจะพาดูและจะพาดูห้องเครื่องทีหลัง นี่นะคะ เดี๋ยวอาบน้ำขัดผิวนะคะ พี่ๆ คันนี้หล่อเลยนะคะ เงาแวบแน่นอนนะคะ พี่ๆดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้ผู้โดยสารด้านหลังด้วยสองที่นะคะ พี่ๆ ไฟฟ้าในตัวนะคะ ภายในห้องเครื่องห้องโดยสารปกติทุกอย่างนะคะ ให้ดูหัวน็อตกันไปนะคะ ว่ารถเดิมแท้โรงงานมันเป็นยังไงนะคะ เดิมๆโรงงานมันเป็นยังไง ให้พี่ๆสังเกตดูหัวน็อตนะคะ ถ้าหัวน็อตขยับหรือว่ามีการงัดแงะแกะไขมา นั่นแสดงว่ารถมีการทำมานะคะ แต่ตัวนี้คือเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมแท้โรงงานไม่มีการขยับ งัดแงะแกะไขใดๆนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเม็ดอาร์คนะคะพี่ๆ นี่ไล่ให้ดูเลยเม็ดอาร์คแต่ละตัวนะคะ รถเดิมแท้โรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดตอนตัดตัดกับสีกับกอไม้มามันเป็นอย่างนี้นะคะพี่ๆให้พี่ๆดูเลย อันนั้นให้ดูเลยนะคะ เม็ดอาร์คเขาเรียงตัวกันเหมือนเดิมนะคะ สวยปกติไม่มีร่องรอยของการชนหนักมาแน่นอนนะคะพี่ๆรับประกันให้ warranty ให้นะคะ ถ้าเจอว่ารถชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ รับซื้ออ่ารับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกกรณีนะคะพี่ๆนี่ให้ดูเลยคันนี้นะคะ สวยงามดุดันไม่เกรงใจใครของจริงนะคะพี่ๆรอแค่น้องอาบน้ำแค่นั้นแหละค่ะพี่สวยหล่อเลยนะคะ ไม่มีใครสู้ได้นะคะ อันนี้คือเราเอามาให้ชมก่อนรับเข้ามาก็สวยหล่อมาอย่างนี้เลยนะ หล่อมากหล่อเข้มเลยนะคะ สีดำนะคะสี่ประตูนะคะพี่ๆตัวสูงนะคะ จัดมาแล้วนะคะ พร้อมออปชั่นมากมายเราจัดมาแล้วนะคะ คันนี้เปิดราคาค่าตัวมาที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆอ่าคันนี้นะคะสุดยอดนะคะของความสวยของรถเลยนะคะ อันนี้คือเดิมแท้โรงงานนี่ให้ดูหัวน็อตแต่ละจุดนะคะให้ไล่ให้ดูกันอีกนะคะเนี่ยให้ดูเม็ดอาร์ค ตรงข้างหน้าด้วยนะคะ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ พี่ๆดูนะคะ รับประกันให้นะคะไม่มีนะคะชนหนักพลิกคว่ำตัดตอนนะคะพี่ๆไล่เม็ดอาร์คให้ดูแต่ละเม็ดเลยว่าเรียงกันสวยขนาดไหนนี่ ปกติไม่ค่อยเปิดให้ดูนะคะ แต่วันนี้อยากโชว์หน่อยว่ารถเข้ามาใหม่ๆ มันเป็นยังไง นี่ ให้พี่ๆดูเลย ซื้อรถกับอันนะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมไปก่อน ให้เดินดูรถจนกว่าจะอิ่มหนำใจนะคะพี่ๆค่อยซื้อค่อยว่ากันนะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูรถมาดูได้นะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ อยู่ที่ซอยเสรี ไทยนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งลงสะพานมานะคะ จะเจอเต็นท์ของเราเลยนะคะ พี่ๆมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะ นี่ ต่อไปเดี๋ยวพาพี่ไปชมห้องเครื่องกันค่ะ ไปชมห้องเครื่องกัน มาค่ะ เราอยู่กันที่ห้องเครื่องนะคะ หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ ตัวนี้เป็น ดี ดี ไอ นะคะพี่ๆ ให้พี่ๆดูนะ สภาพห้องเครื่องเดี๋ยวอันยกสูงขึ้นให้ดูก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดิมๆนะคะพี่ๆ ไม่มีรอยหยดรั่วรั่วซึมของคราบน้ำมันใดๆนะคะ หม้อน้ำตัวเครื่องอันเช็คหมดแล้ว แบตเตอรี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะคะพี่ๆ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนมาแล้วเป็น จี เอส แบตเตอรี่แบตใหม่เลยนะคะ นี่แผ่นเพจนะ เดี๋ยวให้ดูแผ่นเพจเดิมเดิมเดิมแท้โรงงานนะคะ มอกอยู่ดีนะคะ พี่ๆ พี่เนี่ยให้ดูเลยเลขถังเลขตัวเครื่องตรงนะคะ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักมานะคะ ไล่ให้ดูเม็ดอาร์คแต่ละจุดหัวน็อตไม่มีการกัดแก้ไขงัดแงะมาแน่นอนนะคะ พี่ๆ นี่ให้ดูเลยนะคะ น็อตเดิมแท้นะคะ คานหน้านะคะ ปกติดีทุกอย่างเลยนะคะ พี่ๆ ให้ดูเลยรถที่เพิ่งเข้ามามันเป็นยังไงอ่ะดูเม็ดอาร์คแต่ละจุดนะคะ พี่ๆ ยังอยู่เหมือนเหมือนเดิมนะคะ ไล่ให้ดูฝากระโปรงอ่ะ พี่ๆดูฝากระโปรงนะคะ ฉนวนกันความร้อนยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเป็นสภาพตามการใช้งานนะคะ พี่ๆ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าครบเครื่องสวยมากนะคะ พี่ๆ อ่าใครอยากเข้ามาดูรถนะมาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเต็นท์เราอยู่ตรงไหนหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นดีๆมากมายนะคะ ก่อนปีใหม่นะคะ พี่ๆ เรามีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลดราคาลงให้แล้วนะคะ โปรขับฟรี เก้าสิบ วัน เครดิตดีฟรีดาวน์ไปด้วยนะคะ คันนี้นะคะ สวยมากจริงๆนะคะ อันนี้คือเดิมๆเข้ามาแล้วยังไม่ได้อาบน้ำด้วยนะคะ อันนี้เอามาให้ดูก่อนนะพี่ๆ ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามานะคะ หรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก นะคะ อันอันเพชรยนต์นะคะ เรื่องรถกระบะต้องไว้ใจอันนะคะก็มาค่ะ เดี๋ยวจะจัดให้อยากได้คันไหนนะคะ ชี้เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนวันหน้ามีไหมชมใหม่แน่นอนค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย สวัสดีค่ะ